เจอแล้วจ๊อปูที่ตรงปกไส้ทะลักเนื้อแน่นมาก
ใครที่มีโอกาสมาเที่ยวบางแสนอย่าลืมมาแวะที่นี่เลย ตลาดประมงพื้นบ้านอ่างศิลา
เดินตรงมาที่หน้าตลาด เลี้ยวซ้ายแล้วเดินไปที่ซอยแรก
พอเดินเข้าไปในซอยร้านเขาจะอยู่ขวามือ
ป้ายเขียนว่าจ๊อปูเจ๊ปานีเป็นเจ้าดังที่บ้านโป่งเขาเปิดมายาวนานกว่า 40 ปี แล้วเคยออกทีวีมาหลายรายการด้วยนะ บอกเลยว่าไม่ธรรมดา ทางร้านการันตีว่าเนื้อปูทุกแบบใช้เกรดพรีเมียม แล้วราคาไม่แรงเลยอะแก ฉันยืนดูเขาทอดนะกลิ่นหอมน่า eat เวอร์ เราจัดเป็นชุดใหญ่มา พี่พ่อค้าน่ารักมาก พอแหวกไส้ดูเท่านั้นแหละอื้อหือเนื้อปูเน้นๆ คือทำถึงทำดี แบบลูกก็ไม่แพ้กัน น้ำจิ้มเป็นสูตรของทางร้าน เคี่ยวเองทำเองแน่นอนว่าไม่เหมือนใคร จัดก่อนเลยโซะคำแรกเข้าไปเออแกเอ้ยชาศาสนาจ๊อปูเจ๊ปานีขออนุญาตดึงกรรเชียงมาชิมสักคำรู้สึกเหมือนยืนชิมอยู่ชายหาดเลยอะ
อร่อย
มาต่อกันที่นี่เลย ทอดเป็นชิ้นก็อร่อยไม่แพ้กัน โซะไปอีกคำโตๆเลยสิบปากว่าไม่เท่าปากชิมเองทัดใจอะ
มา